สวัสดีต้อนรับสู่ Paul Selection นะครับ วันนี้เรามา Paul Selection on Tour อีกครั้งหนึ่งชายทะเลแบบนี้นึกถึงอะไรเอ่ย แน่นอน summer นะครับ summer เมืองไทย แดดค่อนข้างร้อนนะครับ ขออนุญาตใส่แว่นกันแดดนะครับเพราะร้อนจริงๆเพราะนั่งพับเพียบเราจะคว่ำเดี๋ยว ขออนุญาตนั่งอย่างนี้ดีกว่า <laughs> นั่งไม่ได้ วันนี้ เห็นกระเป๋าเดินทาง เห็น prop เห็นอะไรต่างๆแบบนี้อ๋อหมวก คนเดียวคงมีหมวก2ใบไม่ได้ พอไม่ได้มาคนเดียวแน่นอนมากับ ควายอีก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 หนึ่งตัว
นางเลี้ยงควายอยู่ที่
ขึ้น
เพชรบูรณ์
มาขึ้นมาขึ้น stage
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Paul Selection อีกช่องของคนช่างเลือก
ช่างเลือก
อีกแล้ววันนี้จะมาเลือกอะไรกันดี กระเป๋าเดินทางหมวกทะเลวันนี้เป็น Paul Selection on Tour
on tour อีกแล้วแต่เราก็ยังทัวร์อยู่ในประเทศไทยเนาะ
หน้าร้อน
หน้าร้อน
จริงๆแล้วเนี่ยเคยมีหลายคนบอกว่าอยากที่จะ บอกว่าเอ้ยพอเมื่อไหร่จะทำ review น้ำหอม
อืม
ก็จริงๆก็ ยังไม่ได้โอกาสสักทีจนกระทั่งวันนี้มัน
อืม
summer
น้ำหอมพอโดนเหงื่อมันก็เปลี่ยนใช่ป่ะคนเลยไม่ค่อยใช้น้ำหอมในหน้าร้อนหรือเปล่าวะ
บางคนก็ใช้บางคนก็ไม่ใช้
เออเพราะเรารู้สึกว่าบางทีแบบมันจะเปลืองเพราะว่าเราเหงื่อออกตลอดเวลาแล้วเดี๋ยวมันก็จางหายไปไม่แต่มันจะมีใช่ไหมที่แบบว่าต่อให้โดนเหงื่อฉันก็ยังจะ stay อยู่บน
มีวันนี้กระเป๋า ใบนี้ทั้งใบประกอบไปด้วยน้ำหอม เรามาดูกันเลยจะได้ไม่นานจริงๆมีคนบอกว่าคลิปนานเกินไปอะไรต่างๆน้ำหอมช่วงหน้าร้อนคุณแอมจะนึกถึงน้ำหอมแนวไหนครับ
คือถ้าเรามาทะ
ลำบากขอถอนแว่น
เออแต่จริงๆอ่ะมันต้องเป็นกลิ่นแบบแรงๆหน่อยแบบ จะฉุนเหรอวะโอ้ยยากอ่ะ
หลายอย่างบางคนบอกนึกถึงกลิ่นส้ม
น้ำ อืมเหมือนที่เราเคยทำยูสุไป
มีบางคนบอกชอบกลิ่นมะพร้าวพินาโคลาด้า นี่เราจะเริ่มอะไรกันก่อนดี
เอา
ปกติ
มีอะไรมาโชว์มาเลย CK1
CKB รุ่นนี้
อ้าว เชื่อหรือยังว่าไม่รู้เรื่องสีดำคือ CKB
กลิ่นประมาณไหนลองแบมือ เอากลิ่น
คราวนี้กูไม่ต้องฉีดทั้งตัวเหรอคราวก่อนนี่ ลองไปนิดเดียวอะ อ่ะ แค่ปลายนิ้วก้อยอะ จะดมยังไงคะดม ไม่มาฉันมาทะเลอันนี้ไม่ได้ อันนี้เหมาะกับซาวน่า
ทำไมอ่ะชอบมันเป็นอะไรที่แบบเย็นๆนะเย็นไหม
มันเย็นแบบ มันไม่ได้เย็นแบบ ใครเลือกสถานที่นั่งเนี่ยบอกคำพูดเลย อันนี้เหมาะกับซาวน่าเหมาะกับยิม
ซาวน่ายิมเพราะมันเบา ค่อนข้างเบาสดชื่น
อืม ใช่ใช่แล้วมันไม่ทำให้คนรำคาญ คนรอบข้างจะไม่รำคาญกลิ่นนี้
คือ episode เนี่ยตั้งใจจะใช้ชื่อว่า How does your summer smell
โอเค
คือใน summer เนี่ยเรามีหลายกิจกรรม
อืม
ไปยิม ออกกำลังกายมาทะเล
ฉะนั้นก็เข้ายิมเสร็จก็เป็นกลิ่นเดียวมาเลยจนถึงทะเล
อันนี้เราไม่ได้พูดถึงแค่กลิ่นที่มาทะเลนะเป็นกลิ่นสำหรับ summer
summer เออเออ
แล้วว่า summer เราจะใช้กลิ่นแบบไหนประมาณไหนได้กลิ่นนี้คิดว่า ก็ สดใสสดชื่นมาเร็วไปเร็ว200
ได้
ml หรือว่า
อืม
สาดเข้าไปสาดเข้าไปไม่ต้องคิดอะไรเยอะเลย
จะเป็นกลิ่นแบบที่ว่าสามารถอยู่ได้ทุกที่โดยที่คนไม่รำคาญ
ไม่น่าจะตั้งได้คว่ำแล้วกัน
ฉัน ฉันรู้สึกว่าคนจะไม่รำคาญ อ่ะเอาน้องปลาเราไปว่าเอ้ยมาปลาฉันก็มีประโยชน์ สนับสนุนโดย คุณเอมมี่และคุณนันทพัฒน์นะคะคุณบอม
ถัดมา กลิ่นนี้อันนี้เป็นอีกอันหนึ่ง
อะไร
Guerlain Homme
ขอแอบดูได้ไหม
ฮะ ก็เป็นกลิ่นผู้ชายอยู่แล้วแหละตัวนี้จริงๆแล้วเป็นกลิ่นที่ถูก discontinue ไปแล้ว
อ้าว
กลิ่นนี้เป็นกลิ่นเขาบอกเป็นกลิ่นมิ้นท์
guerlain Homme ของผู้ชายข้างในเป็นลายม้าลายว่ะมามึง
<laughs> ผู้ชายลายม้าลาย
เปิดมาลายเสือนี่กูว่าไม่ใช่ผู้ชายละตุ๊ดแน่นอน
ใครก็ใช้ได้ผู้หญิงผู้ชายมนุษย์
เอ อน้ำหอมมันก็ออกมาเป็นแบบ
ลองดม
กึ่งๆนะ นี่ไม่ต้องฉีดเลยค่ะเพราะคุณพอใช้มาบ้างแล้วฉะนั้นรออีกแป๊บนึงให้เขาไปก่อนเขาก็ยังถ่ายรูปเฉย
ใช่แล้ว เราไม่ได้ปิดเราไม่ได้มาปิดรีสอร์ท แต่กลิ่นนี้ต้องบอกก่อนเนื่องจากพอใช้แล้วรู้สึกว่ามันไม่ค่อยทนเนาะมันเป็น summer fragrance เราก็จะ enhance ให้ทำให้มันทนขึ้นโดยใช้
ถาจุกุแล
deodorant ตัวนี้กลิ่นเดียวกัน
กินเดียวกันเลยเหรอ
กลิ่นเดียวกัน
เออ
ก็จะเสริมทำให้มันติดทนได้มากขึ้น
จริงจริงจริงเพราะว่าตอนฉัน เด็กๆฉันมีแฟนคนหนึ่งเขาใช้ดักกะนัวทั้งตัวสบู่น้ำหอม deodorant คืออยู่หน้าโรงเรียนฉันอยู่ท้ายโรงเรียนฉันก็ได้กลิ่นฉันบอกผมกูมาละแล้วเขามาจริง
ถ้ามันกลิ่นมันไม่ทนเนื่องจากเป็น summer fragrance บางที summer เราไม่อยากให้มันทนมาก อยากได้กลิ่นเบาบางแต่อยู่นานๆ
เพราะว่าฉีดฟืดแรกนะมันจะฉุนเขาถึงให้แบบเอามือพัดนิดนึงให้กลิ่นมันให้กลิ่นแอลกอฮอล์มันจางไปสักนิดนึงแล้วก็ดม กลิ่นเหมือนแบบเพิ่งออกจากห้องน้ำไม่ไปชายทะเลละมานี่มาบนเตียงเถอะ
ใช่กลิ่นสะอาด
ถึง ได้มีนี่ไงถึงได้มีตอนนั้น
deodorant มันก็คือเป็นกลิ่นบางเบาแต่ทน ทำให้ทนได้มากขึ้นโดยใช้เนี่ยตัว deodorant เพิ่มขึ้นมา
เออ
ยิ่งกว่านั้นมันอีกกลิ่นหนึ่งเธอ
หอมหอม
เดี๋ยวขออนุญาต ไว้จริงๆมันมีหลายอันเนาะ
จริงๆมีหลายกระเป๋า
มีหลายกระเป๋า
อย่าพูดว่ามันหลายอัน
อยู่ไหนนะเอานี้แล้วกัน อ๋ออันนี้เจอแล้วนี่
โอ้ยขวดสวย Tom Ford
Tom Ford
คือไม่ได้เห็นนะว่า Tom Ford แต่ฉันรู้ว่าฉันรู้สึกว่า signature ของ Tom Ford จะเป็นสไตล์อย่างนี้จะเป็นเหลี่ยม
ถ้าเป็น signature เรียกว่ารุ่นที่ราคา
อืม
ย่อมเยาวหน่อยก็จะเป็นรุ่นขวดกลมๆ
แล้ว signature ของ Tom Ford อย่างหนึ่งคือโลโก้จะเป็นสี่เหลี่ยมตลอดเวลาอย่างเงี้ยแล้วพอถึงมาเออ Tom Ford รู้เลยว่า Tom Ford แล้ว Tom Ford จริงๆด้วยเกือบผิดแน่มึง
จริงๆก็มีคนบอกนะว่าของจริงของปลอมให้ดูที่เหลี่ยมถ้าเหลี่ยมคมคือของจริง
เหลี่ยมคม
สติกเกอร์ด้วย
อ๋อ
ทุกอย่างทุกอัน
คือต้องคัดแบบ
ต้องมีความคมความเป๊ะแต่กลิ่นนี้กลิ่นประมาณไหนลองเปิดดมฉีดเลย
คอสตาอาซูล่า อาควา
Aqua ใช่ Azur กับสีน้ำเงิน
อ๋ออาซูรูอาซูรู
Azur อุรอุรอุร ลองฉีดได้นะ
กูว่าไม่พ้นหน้าประตูห้องหรอกหาย
บันเบามาก ถ้าเบามากทำยังไง เราต้องเสริมด้วยตัวนี้
อะไรอ่ะ
อันนี้เป็น body spray all over อ่ะก็เอามาเล่นๆอันนี้เป็นรุ่น costaazzurra ธรรมดาเพราะ Aqua ไม่ได้ทำ อันนี้เป็น body all over คือ all over body คือแบบฉีดมันหมดเลยหัวหางเหา
ผม
แต่ว่าผมได้ผมก็ฉีดได้แต่อันนี้มีกลิ่น
มันก็ได้ช่วยได้ระดับหนึ่ง
ระดับหนึ่ งแต่ว่าที่สำคัญคืออันเนี้ยฉีดแบบในบนผิวได้โดยไม่แสบฉีดเลยมึงฉีดได้
โอ้ยแสบมาก
สตอ
เดี๋ยวโดนฟ้อง ฉีดแล้วเย็นเหมือนแป้งตังงู
มีความเย็นคราวนี้แต่
เฮ้ยแห้งเลยด้วยเออ เฮ้ยเหาะ กลิ่นผู้ชายมากแก
ผู้ชายแมนแมน
นี่กลิ่นผู้ชายกลิ่นผู้ชาย
สดชื่นส้มถ้ายังติดไม่ทนอีกเพิ่มเข้าไปอาบน้ำ
อัน
กินเดียวกันอาบน้ำก่อนแล้วตามด้วย all over body แล้วก็ตามด้วย perfume เอาให้ครบ อันนี้เป็นน่าจะ เป็น eau de toilette คือรุ่นพวกนี้เนี่ยคือถ้าเป็น summer มันจะทำออกมาไม่ค่อย strong อยู่แล้วคว่ำหมด
เออ
คราวนี้ ถ้าอยากจะได้แบบทน strong แบบอลังอลัง
อืม
ก็นี้จ้ะ อันนี้ก็ส้มเหมือนกันแนว Bvlgari
ส้มเบเกอรี่
Aqua Amara
ไม่ใช่เบเกอรี่เหรอ
ได้หมด กลิ่นนี้ขึ้นชื่อเลยว่าทนมาก
นี่วางยังไงคะวางนอน
Aqua วางในกล่อง
วางในกล่อง
ยังเป็นคำถามและปัญหาอยู่สำหรับคนที่ชอบน้ำหอมรุ่นนี้มีอีกรุ่นหนึ่งที่เป็น Aqua ที่ Aqua Line Aqua Atlantic Aqua Marine Aqua ธรรมดาก็นอนกลิ้งเกลียกอยู่ในกล่องอยู่ในลังแล้วถลอกหมดเลยสงสารน้อง ฉีดฉีด ฉีดเลย
กดไม่ลง
มืออ่อนบาง มันใกล้ไงใกล้
ไม่ได้อ่ะมันแอลกอฮอล์แรงมาก
มันเข้มข้น
ใช่ไหม
สุดเข้มข้นสุดๆ
คือแอลกอฮอล์นี่ไม่ใช่ว่าแอลกอฮอล์ผสมนะคือแอลกอฮอล์ในน้ำหอมอ่ะ
ปกติแล้ว Eau de Toilette เนี่ยมีแอลกอฮอล์ประมาณ 70% ซึ่งปกติแล้วถ้ากลิ่นบางๆเนี้ยฉันใช้แทนแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเลย
อ๋อ
เพราะว่าถ้าแอลกอฮอล์ 60-70% สามารถฆ่าเชื้อจุลินทรีย์ได้ใช้แทนได้ปลอดภัยฆ่าเชื้อได้เหมือนกัน
อ๋อเลิศเนาะ แถมหอมด้วย อืมกลิ่นเปลี่ยนละ
คือถ้าอย่างที่บอกไงว่าส้มนั้นมีหลายแบบถ้าอยากบางคนบอกโอ้ยอยากได้หนักๆทนๆแน่นๆ
อืม
ฟุ้งๆก็ต้อง Aqua Amara
อืม
ต่อไปอยากเบาบ้างใช่ไหม
ยังเป็นผลไม้อยู่ไหมคะตอนนี้เราจะเป็นโทนผลไม้อยู่ไหม
ยังเป็นส้มยังเป็นส้มอยู่หรือเอาทะเลอะ
ค่ะ
ตัวนี้ใหม่ล่าสุด
ตัวนี้
Arch Vanguard กลิ่นนี้เป็นอะไรที่ Amazing มากเพราะบนผิวฉันเป็นกลิ่นหนึ่งกลิ่นบนผิวบอยจะเป็นอีกกลิ่นหนึ่ง
เออเหรอ
ตัวนี้อ่ะ บางๆเบาๆ
มา
อันนี้ตัวใหม่ของ Hermes ได้กลิ่นอะไร
ได้กลิ่นน้ำหอมสิ
ชัวร์ ผิวฉันจะเป็นส้มบนสาหร่ายเหรอแต่บนผิวบอยเนี่ยจะเป็นกลิ่นมะม่วง
สาหร่าย จริง
ม่วง เขียวเสวย ปอกเขียว
ฉันรู้สึกเหมือนสาหร่าย
สาหร่ายมาอีกแนวละ แบบนี้ มีความเค็ม
อาจจะเป็นเพราะเหงื่อ
มีความ summer
ด้วย เหมือนเวลาเราเข้าป่าที่มีความสมบูรณ์มันจะมีเฟิร์น
ใช้กับป่าก็ได้นะต้นไม้ใบ
แต่มันไม่ใช่เฟิร์นซะทีเดียวอ่ะ
ทะเลภูเขาได้หมดอ่ะคือเป็นอะไรที่
อืม
ถือเป็น office scent ไหม
เป็นไรนะ
ออฟฟิศ ใช้กับใส่ไปทำงาน
ที่ทำงาน ได้
ได้ด้วย
ใช่ปักในห้องอ่ะเขาเรียกอะไรนะ
diffuser
เออ diffuser มันทำให้ห้องมีอะไร อืม
ด้วย ตอนที่คอนเซปต์เขาออกมาเนี่ยเขาบอก Hermes launch กลิ่นนี้หลังจากที่ launch กลิ่นก่อนนั้นนี่คือแต่ Damage 15 ปี
ไม่ได้ทำเลย15 ปี
15 ปีสำหรับน้ำหอมกลิ่นผู้ชาย
ก็
โดยกลิ่นนี้เขาบอกว่ากลิ่นเหมือนกับ น้ำหอมที่ให้ความรู้สึก เตารีดร้อนๆนาบลงไปบนผ้า แล้วดีไซน์คิดว่าดีไซน์เป็นยังไง
นี่ไง
อันนี้คือ รักโลกไงมึงคือด้วย
เฮ้ยดี นี่ความรักโลกของ Hermes นะจ๊ะ
และสีคือเป็น metallic เขาบอกว่ากลิ่นเนี้ยจะให้อารมณ์แบบ metallic urban minimal แล้วดีไซน์ของเขาคือแบบ stylishly คือแบบลง
ไม่จำเป็นต้อง
เลือก ไม่จำเป็นต้องลงทุกเขียวทุกมุมทุกด้าน
ว้าว
ทุกอย่าง คือเรียกว่า น้อยแต่มาก
จริง สงสัยก็ต้องเสียเงินซื้อแล้วมั้งเนี่ย
ชอบก็ซื้อวาง
แต่บางทีมันจะต้องเป็นแบบ
ต่อไป
signature ของตัวเองเว้ยเป็นกลิ่นอย่างนั้นล่ะ Allure
Allure Allure
edition อะไร
Edition Blanche Edition
Blanche แปลว่า
Blanche ขาว
ขาว
อันนี้ฉันชอบมากเลย เขาบอกว่ากลิ่นเหมือนกับทาร์ตมะนาว เอาฉีดตัวไหน
โอเค
อันนี้ก็คือเหมาะกับ summer เพราะมันมีความมะนาว
มีเพื่อนฉันคนหนึ่งนะ ฉีดน้ำหอม 11 จุดบนร่างกาย
ไม่ใช่ฉันใช่ไหม ถ้าถามฉันอ่ะถามฉีดจองฉีดหน่อยไหนบ้างฉีดหลังหูหนึ่งสองไหปลาร้าสามสี่ท้ายทอยห้า
เออ อ่าอ่ะ
ข้อมือหกเจ็ด ข้อศอกแปดเก้า
อืม
ข้างข้างตัวเนี้ยตรงสี่ข้าง
อืม
ก็11 10 11
เจ็ด
11จุด จุดหนึ่งประมาณสองสเปรย์
เฮ้ยสเปรย์เดียวก็พอไหม
กูไม่ได้กลิ่น
12
ถ้าเป็นคนใส่กางเกงขาสั้น หรือผู้หญิงเนี่ยเขาก็จะใส่แบบฉีดตรง หลัง
เพราะว่ามันคือจุด
ข้อพับ
มีชีพจรแล้วเขาบอกว่าถ้าฉีดจุดตรงนั้นน่ะมันจะทำให้กลิ่นออกมาแบบชัดเจน
ชีพจร แล้วเวลาเราเคลื่อนที่มือเนี่ยขยับไปขยับมามันก็จะได้กลิ่น
อย่างหนึ่งที่ฉันชอบที่สุดก็คือการฉีดที่ฝ่ามือ เพราะอะไรรู้ไหมเวลาเรา
อืม
shake hand กับฝรั่ง สมัยก่อนที่ยังไม่มีโควิดอะ shake hand แล้วกลิ่นมันจะติดไปที่มือแล้วพอเขาไปถือแก้วเขาพอขึ้นมามันก็จะได้กลิ่นเอ๊ะนี่กลิ่นคนกลิ่นคนนั้น
อี กลิ่นอี
อันนี้เราไม่ค่อยชอบมัน กลิ่นผู้ชายไปมั้งอย่างที่บอกว่าเราชอบกลิ่นดอกไม้กลิ่นหวานๆผู้ชายก็ฉีดผ
ผู้ชายไป แต่ ขนมผู้ชาย
ู้ชายฉีดได้แต่ก็ยังไม่ต้องถึง11จุด ฉีดจุดที่12ไว้
เอาอะไรอีกทีอันนี้กลิ่น ล่าสุด จากบ้าน
หรือมัน
Wife Perfume
สวยแต่รูปปะเนี่ย
อ่ะลองดู
แต่ถ้าคุณพอซื้อมากูว่ามันไม่ได้สวยแต่รูปแน่ๆต้องเลือกแล้ว
เป็นรูปอะไรอ่ะ ดอกบัว
ก็ดอกบัว
สวยไหม
คือเหมือน from Thailand มากเธอ
Yes อันนี้ของคนไทย
ฮะ
สวยไหม
เดี๋ยวเราจะ insert อีกที
ข้างในเป็นรูปของ perfumer กับ co-founder ของ แบรนด์ที่ชื่อ indigoskin ซึ่ง แบรนด์ indigoskin เนี่ยทำ
อยากรู้จักแล้วว่าค่ะ
<laughs> เป็นเพื่อนฉัน
เพื่อนคุณ
อยู่ใน Facebook
อ๋อ
ลองไปดูก็ indigoskin ผลิต กางเกงยีน เพราะฉะนั้นกลิ่นเขาก็จะประมาณลองดม ฉันชอบมากตรงไหน โอเค ตรงไหนอีกดี ฝ่ามือ
หัวใจด้วยนะที่หัวใจด้วยนะ
เขามีแฟนแล้ว เอามือมา
เราชอบก็พอแล้ว
อ่ะ
คือน่ารัก
น่ารักนะหน้าเขาล่ะ
สเปคฉัน
กินอะไร
ปลาสลิดไม่ใช่ <laughs> ล้อเล่น
ลืมอาบน้ำใช่ไหม
มันกลิ่นผสมอะ มันเป็นกลิ่น mix แบบ
เมื่อกี้คุณแอมไม่ได้สังเกตแต่เชื่อว่า ผู้ชม audience จะเห็นว่าเป็นกลิ่นอะไรไม่รู้ข้างหลัง
จริงเหรอ
จริง
มันเป็นกลิ่น mix มันไม่ใช่กลิ่นเดียว
คือเป็น collaboration กับแบรนด์ กางเกงยีนมีความซับซ้อนของกลิ่นอยู่คือด้วยความซับซ้อนของกลิ่นแบรนด์นี้เป็นแบรนด์ไทยที่เรารู้สึกว่าโอเคเขาทำได้ค่อนข้างดี
เพราะฉันดูแต่ผู้ชายฉันไม่ได้ดูว่าข้างหลังมันเขียนว่าอะไร อันนี้คือความสัตย์จริงค่ะด้วยเกียรติของลูกเสือและเนตรนารีค่ะ ผ้าฝ้าย
กลิ่นปลายๆจะเป็นฝ้ายแต่กลิ่นแรกจะเป็นกลิ่นส้มยูสุ
ใช่มันเป็นกลิ่นผสม
คือส้มยูสุ มีความหวานมีความน่ารัก
คอตตอนเบาๆชอบมาก
ก็ตอนเบาๆบางๆหอมนะ
หอม
แล้วราคาน่ารักด้วย
Perfume 101เนี่ย ครั้งแรกที่เข้าห้องเขาให้ทำอะไร
แล้วแต่สถาบันแต่สำหรับคลาสของที่เราสอนเนี่ย
แล้วที่เธอเรียนอ่ะ ไม่ได้เรียน <laughs> คุณนึกว่าเรียน
no เรียนอีกวิชาหนึ่งซึ่งเขาไม่ได้เรียกว่าเป็น perfume มันเป็น sensory โดยเฉพาะ sensory นี่คือ กลิ่นรส อย่างแรกเธอต้องแยกแยะให้ออกระหว่าง กลิ่นนู้นกลิ่นนี้ตอนนี้ในส่วนนี้เนี่ย ต้องสามารถแยกโน้ตเดี่ยวๆได้ก่อนผลไม้ดอกไม้เครื่องเทศ
อ่ะ อ่ะ
ขนม เปลือกไม้ผิวไม้รากไม้
อืมอืม
หรือเป็นสารเคมีอื่นๆก็ยังได้คือมันเป็นกลิ่นของสารเคมีตัวนั้นๆเลย
อืม
ก็มี
ขอบคุณนะคะที่จะส่งมาให้ sample ก็เอา
ซื้อเองนี่ก็ซื้อเองเนี่ย เอา
ก็คุณพอนี่ค่ะ
จ้ะ
อันนี้เป็นคุณแอมมาค่ะ
ถัดมาอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งที่หลายๆคนมักจะพูดถึง
คุณพอชอบสีฟ้าเหรอคะ
summer เนี่ย เขานึกถึงทะเล เขาคนก็จะมักถึงนึกถึง blue ocean sea sea note
ถามดูเฉยๆต้องด่ากูด้วย
ไม่ได้นะเอาลองมาตัวไหนดี
แต่ก็หอมเลยนะ
ฟุ้งมาก อันนี้ Creed erolfa
เอาไว้ฉีดห้องอย่าฉีดตัว
ไม่ชอบหรอ
คือกลิ่นมันออกมาเลยไงมึงอันอื่นคือฉีดกลิ่นแล้วมันไม่ออกมาอย่างเมื่อกี้หันไปยังได้กลิ่นเลย
หอมทวนลม
เออ
คือจะขึ้นชื่อว่ามีความทะเลมีความเค็ม นิดนึง
ทะเลแต่ละที่ก็กลิ่นไม่เหมือนกัน
ใช่ ใช่ erolfa อันนี้เป็นรุ่นปีตั้งแต่ 2015 แล้วมั้งถ้าจะไม่ผิด
หอมดีเหมือนกัน
หอม แต่ราคาไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่
นี่เลือกแล้วเลือกแต่ของแพงๆทั้งนั้นเอ้ยเลือกแต่ของดีๆมาแล้ว
ดมเอา
เริ่มเวียนหัวค่ะ
เรียกเวียนหัว
ทีมงานคะทีมงานลืมเอากาแฟนะคะผู้ชายจะต้องดมกลิ่นกาแฟเพื่อที่จะดมน้ำหอมนะคะ